วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle เช่นเคยนะ ก็วันนี้ก็มีตู้ใหม่มาเป็นตู้ การ collab กันของ Dragon Ball Dokkan Battle แล้วก็ Dragon Ball Super เอ้ยไม่ใช่ Dragon Ball Hero นะ ก็เป็นการครบรอบ สิบ ปีของ Dragon Ball Hero นะ ก็เป็นการ collab ที่มามีมาทุกปีแหละนะ ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ limited นิดหน่อยนะ แล้วอันนี้ได้อะไรเนี่ย ได้อะไรวะ อันนี้ผมไม่ได้ยังมันมันเพิ่งมาพอดีอะคือ ผมรอบ่ายสามแล้วก็เนี่ยลองเข้ามาดูแล้วก็ยังไม่ได้ดูเลยว่ามันได้อะไรบ้างเนี่ย ก็โอเคส่วนหน้าตู้ก็เนี่ยแหละครับ ประมาณนี้ ซึ่งถามว่าตู้นี้ควรเปิดดีไหมสำหรับสายฟรี ก็จริงๆนะ ไม่ควรอย่างผมเนี่ยไม่ควรเลย แต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีที่เล่นมานานพอสมควรแล้วเนี่ย แบบมีตัวครบแบบดวงดีตัวครบ แต่ว่าอยากได้ตัวพวกเนี้ยก็เปิดได้นะ หรือถ้าใครชอบแบบกูเป็นสายฟรีแต่เล่นก็ยังไม่นาน แต่ก็อยากได้ก็ก็ก็แล้วแต่ครับ อันเนี้ยมันมันเป็นที่ความชอบนะ ซึ่งแต่ละตัวนี้มันก็ภาพ art นี่คือเท่เท่หมด แต่ไม้ตายนี้ก็ถือว่าดีในระดับของ Dokkan Battle นะที่ไม่ใช่อนิเมะ คือไอ้ที่ไม้ตายของพวกพวกตัวใหม่ๆเนี่ยมันสวย เพราะว่ามันมันมีพวกอ่าเป็นฉากอนิเมะไงไว้เป็น reference ได้ แต่เนี่ยคือมันก็เป็นท่าจากเกมอื่นนั่นแหละจากนน่าจะจากเกมไอ้ Dragon Ball Hero นะ เออ น่าจะ แล้วก็สองตัวนี้ก็ได้เป็นเอ่อได้ไป ที ยู อาร์ นะ ก็มีสองตัวละครก็เป็นเวจิโต้สี่แล้วก็โบลี่สี่นั่นเองนะ ส่วนสองตัวนี้ก็ยังไม่ได้ไปนะ แต่ว่าไม่ได้ไปก็กี่ชิบหายแล้วล่ะนะ ส่วนตัวนี้ก็ได้ไปนะ เออดาบูล่า มันมันเป็นอะไรวะเนี่ย ร่างอะไรวะเนี่ย ร่างจอมมารปะเออ น่าจะใช่แหละจำจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ตัวที่ดีที่สุดนะ ผมโคตรอยากได้เลยจริงๆ แล้วตัวนี้ไม่ไม่ไม่มาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเฮ้ยแต่ตัวเนี้ย เอาจริงอะที่ผมมาเปิดตู้เนี้ยไม่ใช่อะไรเว้ย <laughs> คือผมแม่งแม่งมีตัวละครในตู้นี้น้อยมาก ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เปิดสักหน่อยก็ดีอ่ะ ผมมีแค่ตัวเนี้ยนะถ้าตัวนี้ก็เก่ง แต่ว่าผมมีแค่ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังไม่มีตัวนี้ด้วยนะ โอเค ก็มีประมาณนี้สำหรับหน้าตู้ ส่วนไม้ตายก็ไม่ดูแล้วกันนะ เพราะว่าทุกคนคงจะเห็นไปหมดแล้วแหละนะ โอเค ก็ผมก็จะเปิด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะ หรือสามมันตินั่นเอง มันไม่มีโปรโมชั่นอะไรด้วย แต่ว่าก็เปิดนะ เพราะว่าผมมันมันการันตีด้วยใช่ไหม การันตีตัว feature ด้วยใช่ไหม น่าจะใช่นะ เดี๋ยวเราลองตัวแรกไปก่อน คือถ้าเกิดมันมันดี มันได้ตัวดีๆ ผมก็อาจจะเปิดสักสาม multi อ่ะเออ แต่ถ้าเกิดแบบได้ไม่ดีแล้วแบบท้ออย่างเงี้ยก็อาจจะเปิดแค่สอง multi นะ แต่ว่าก็ดูไปก่อนแล้วกัน เราจะไม่มีการขัดดวงอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะขัดไปทำไม โอเคยังไงก็การันตี feature นะผมว่า เพราะว่าเมื่อกี้ก็เป็นโกเทนกับทรังส์ใช่ไหม แต่แต่เอาจริงนะเวลาตู้นี้มาทีไรอ่ะปกติผมจะได้ผมจะเห็นคนอื่นแบบได้สองตัวขึ้นไปอย่างเพื่อนผมเปิดเนี่ยก็จะได้สองตัวขึ้นไปแต่ผมไม่เปิดได้ตัวเดียวเว้ยเออก็อาจจะเป็นที่ดวงผมอะแหละ แต่ก็ จริงๆนะเริ่มเสียดายแล้ว <laughs> กดไปหนึ่งวันตีเริ่มเสียดายแล้วเนี่ย เออแต่ก็เพื่อคอนเทนต์นะฮะแล้วก็อาจจะได้ตัวที่ต้องการนะ ตัว feature นี่ก็ไม่รู้จะได้ตัวอะไรด้วย แหมยังไม่โผล่มาเลยยังไม่มีโผล่ก่อนหน้าเลยเนี่ย ก็ตัวสุดท้ายอ่ะ คลิปมันจะสั้นไปไหม มันตีเดียวได้ครับ เบจิโต้ เราได้อะไรมาด้วยเนี่ย อะไรก็ช่างมันเถอะนะฮะ แต่เราเฮ้ยเราดวงดีไปเปล่าวะคือเดือนเดือนหน้านี่เดือนธันวาคมเนี่ยก็จะมีตู้อีกตู้หนึ่งนะซึ่งเป็นตู้ของ โบแจ็คนะคือโบแจ็คเนี่ยถ้าเกิดผมเปิดได้ตัวมันเนี่ย ผมอาจจะทำทีมมันได้จริงๆเลยนะ คือผมมีไอ้เจ้าโบแจ็คสีฟ้าที่มันตัวกากๆตัวเก่าๆเลยอ่ะผมมีน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปตัว แอล อาร์ น่าจะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มั้ง นะถ้าเกิดได้ตัวนั้นนะได้ตัวนั้นมาเนี่ยผมว่าผมน่าจะเล่นทีมโบแจ็คได้เออนะแต่ก็ช่างมันก่อนแล้วกันแต่เราได้เบจิโต้ไปแล้วนะฮะ ก็ เอาจริงนะเบจิโต้ตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นตัว damage หรือตัว sup แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันขาดไปนิดหน่อยตรงที่ เบจิโต้ตัวนี้ไม่มีเบิ้ลไม้ตายนะ แต่มันได้ sup มาแทนไงเออมันได้ sup แบบสอง cat เลยนะ เนี่ยมี cat ไอ้ crossover กับ Great F Power นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวละคร sup ที่ทำ damage ได้แล้วกันนะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีหรือไม่ดี <laughs> โอเค เปิดต่อไหม ผมได้ตัวที่ต้องการแล้วอะแต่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 ตัวที่ต้องการอีกหลายตัวก็ยังอยู่นะเออผมว่าผมเปิดเลยดีกว่าโอเค มันตีต่อไปเลย นะ ถ้าได้ตัวใหม่ก็โอเคแต่ผมอยากได้เนี่ย ผมอยากได้ตัวซับอะนะ โอเคเราเปิดต่อเลยแล้วกันนะฮะ ผมอยากได้ตัว มิระมิรา สักอย่าง โคเลเดลวาเลดา ก็การันตีเหมือนเดิมนะฮะแต่ขอสักสองตัวขึ้นไปได้ไหมมันตีหนึ่งเนี่ยนะ แต่เมื่อกี้ก็ได้เวจิโต้ไปแล้วก็โอเคแล้วแหละ แต่ขอเลยเถอะ โอเคไม่ใช่ ก็ยังไม่ใช่อีก กูจะได้ หนึ่งตัว เอ้ยหนึ่งมันตีหนึ่งตัวเหรอ ถ้าได้เวจิโต้ก็มาอีกก็ โอเคได้ตัวใหม่มานะ ก่อน ได้ก่อนการันตีนะ ถือว่าดี ถือว่าดี ผมได้ตัวใหม่ ยังไงก็ได้ตัวใหม่ ยังไงกูก็เฮอะ <laughs> ยังไงผมก็เฮอยู่แล้ว <laughs> คือถ้าเกิดได้ตัวใหม่ยังไงก็เฮอะ จริงๆ โอเค ต่อไปตัวสุดท้ายใช่ไหม ไม่รู้อะ อ้าว ไอ้เหี้ย ได้ตัวเก่ามาอีก โอเค โอเค ตัวสีเหลืองเร็วเหรอ ออฟน่าจะพออยู่หรอกมั้ง <laughs> น่าจะพออยู่นะ ตัวนี้ดีป่ะวะ จำ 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 skill ไม่ได้อะ เดี๋ยว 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 ต้องมาล่างนี้ดิ อืม อ่านไม่ออกอยู่ดี จำไม่ได้ด้วย คือถ้า ถ้ากูมันติต่อไปกูยังได้ตัวเดิมนะ ก็ถือว่าดวงซวยแล้วกันนะฮะ ก็คือตอนเนี้ย ก็ยังขาดอยู่ ยังขาดอยู่เลยเยอะเลย คือไม่คิดว่าจะได้ตัวซ้ำนะ ได้ตัวซ้ำมาก็ดี มันจะได้แบบมีคริมีเบิ้ลติด แต่ว่าขอตัวใหม่เถอะนะ มันติเนี่ยนะ มันติสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ผมคงจะไม่เปิดต่อละ แล้วก็รอไปเปิดตู้โบแจ็คเลยดีกว่านะ ยังเหลือกาชาปีใหม่นะ ปีใหม่นี่มันคุ้มสำหรับผมที่สุดแล้วแหละ ตอนเนี้ย เพราะว่าตัวละครผมไม่เยอะ ปกติไม่ได้เปิดตู้ แอล อาร์ อ่า พวก อ่า ตู้ แอล อาร์ แบบไหนวะ ไม่ใช่ แอล อาร์ ด็อกคังเฟสอะ เออ นะ โอเค มันตีสุดท้ายนะฮะ ขอตัวดีๆ นะ อย่างน้อยได้เบจิโต้มาแล้วก็ขอตัวดีๆเหมือนกัน มาตีสุดท้ายนะฮะ จะได้ตัวอะไรมา ก็หน้าตู้อะ โคเรเดลวาริดะ มาขอก่อน ก่อน ก่อนการันตีนะ ขอก่อนการันตี ฮึบ ไม่มีเฟกองเฟกเอาเลยเหรอวะ อือหือ อือหือ โอ้โห ได้ตัวนี้มา ทำไม่ได้ไปด้วย ตัวยังเก่า ตัวนี้ไม่ดีใจนะ ไม่รู้จะไปทำอะไร แต่มันเป็นทรังส์ใช่ไหม โบรี่ ก็ถือว่าโอเคนะ เออผมคงไม่เปิดต่อแล้วแหละ คือแต่แต่ทำไมทำไมกูไม่ได้ไอตัวซับตัวนี้อีกแล้ววะ คือ คือโบลี่เอาจริงไหมสองตัวเนี้ยถามว่ามันเก่งขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ เออ เอาจริงตัวที่เก่งอ่ะน่าจะเป็นไอตัวเนี้ยโกฮัง กับตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเนี้ยเก่ง Super Battle Road มาก แต่ผมคงไม่ได้ใช้อยู่หรอก แต่ตัวนี้อ่ะ ตัว sup ให้เพื่อนอย่างดีโคตรเก่งเลย แต่กูได้ตัวนี้มาสองตัวนี่เนี่ย ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ ตัว อะไรวะเนี่ย โทวะปะ เฮ้ยอันนี้มิระดิ อันนี้ค่อยโทวะ เออ จำชื่อสลับ แต่ตัวนี้มีแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาหรอก โอเค ก็ได้ตัวใหม่ๆมานะ นะ ก็มีนี่ กี่ตัวได้มาใหม่ มีบอลี่ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เบจิโต้สี่ ก็คือสามมติกูก็ได้มาสามตัวเลย คือคือความจริงอันเนี้ย <laughs> ควรเป็นตัวอื่นได้ไหม ดาบูล่าก็ได้อะ แต่ก็ เออเออช่างมันละกันนะแล้วอ๋อ นี่ไงอีกตัวหนึ่งอ๋อลืมไปได้ไงวะเนี่ย ตัวนี้ก็ได้เป็นด็อกคังอเวกแล้วนะ ก็เดี๋ยวน่าจะรีวิวอยู่มั้ง <laughs> นะ น่าจะอยู่ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ปิดไปด้วยเอ่อเบจิโต้แล้วกันนะ โอเค เท่ๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอใหม่คลิปหน้าผม อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ บายครับผม